สวัสดีครับ ต้องขอสวัสดีสำหรับมิตรรัก FC ทุกท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้เรามีรถไถนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถไถคลาสนะครับผม ขนาด 55 แรงม้านะครับผมเครื่องยนต์4สูบนะครับ ตัวนี้ มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะครับผานหลังเป็นผาน3นะครับผม มาในราคาเพียง 290,000 บาทนะครับผม สภาพ สวยๆเดิมๆครับตัวนี้ รถแรงดีเลยครับตัวนี้ พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle นะครับ เดินหน้าถอยหลัง โดยไม่ต้องหยุดรถนะครับผม มาในราคา 290,000 บาทนะครับ ราคานี้ส่งฟรี 300 กิโลเมตรนะครับผม ดูรถตัวจริงได้ที่หน้าร้านทีเอสแทรกเตอร์การเกษตรยนต์นะครับ ร้านตั้งอยู่หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดทางหลวงที่ลำปลายมาศคูเมืองครับ ห่างตัวอำเภอประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับผม โอ้โห ไถแรงดีสุดๆเลยครับผม ไถผาน3ลงลึกครับ ไฮดรอลิกดีนะครับ เครื่องเกียร์นี้ไม่ต้องพูดถึงครับ สภาพนิ่มๆเดิมๆเลยนะครับ มาพร้อมด้านหน้าผาน3นะครับผม ตัวนี้เป็นรถสัญชาติเยอรมันนะครับ แรงดีครับ คานหน้า สภาพดีมาก ยางสวย4เส้นเลยครับ ยางสภาพ 80-90% ได้นะครับ โอ้โห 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 ดินแข็งๆนี่ไถลงลึกๆเลยครับ พี่น้องท่านใดกำลังมองหารถไถไปไว้ใช้งานนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้ โอ้โห สภาพดีมากครับ 55 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับ four wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับผม ถือว่าเป็นรถดีเลยครับคันนี้ รถสภาพดีมาก นะครับ ชุด body สวยๆนะครับ ตัวนี้ก็เทียบเท่ากับคูโบต้า M6040 นะครับ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบด้วยครับ สภาพโดยรวมนี่ถือว่าโอเคเลยแหละ ใช้ได้เลยรถ ไม่รั่วไม่ซึมครับ ทางบริษัทเราก็เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ ส่งฟรี 300 กิโลเมตรนะครับผมรับแลกเปลี่ยนรับตีเทิร์นรถทุกชนิดนะครับ พี่น้องท่านใดกำลังมองหารถไถไปไว้ใช้งานนะครับผมฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้ รถไถ สัญชาติเยอรมันครับคลาสนะครับผม ตัวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับผม สำหรับพี่น้องท่านใดกำลังมองหารถไถไปไว้ใช้งานนี้ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับ งานไร่ก็ได้งานสวนก็ได้งานนาก็ได้นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอบพระคุณสำหรับ FC ทุกท่านที่ให้การติดตามด้วยดีเสมอมาและตลอดไปจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม สนใจโทร 080-383-9789 ครับ 084-048-3799 ครับผม ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ